สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ JK โนมาแนะนำทาวน์เฮาส์ทำเลดีนะคะทุกท่าน อยู่ที่จังหวัดชลบุรีอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้เนาะพาทุกท่านมารับชมกับทาวน์เฮาส์เนื้อที่ 24 ตารางวาค่ะ มีขนาด 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านชราวาใกล้ปะปานาเกลือนะคะทุกท่าน ราคา 2,190,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้นะคะมีของแถมให้ด้วยนะคะทุกท่าน แถมแอร์ 2 ตัว เครื่องทำน้ำอุ่น 1 ตัวค่ะ ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์นะคะ และดำเนินการสินเชื่อให้จนถึงวันโอนเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจทาวน์เฮาส์ในคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะดำเนินการให้ฟรีจนถึงวันโอนกันเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน และยังฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์กันด้วยนะคะทาวน์เฮาส์กว้างๆนะคะ เหมาะสำหรับการพักอาศัยนะคะ หรือท่านใดต้องการประกอบกิจการชั้นล่างก็ดีนะคะ ทุกท่านทำได้ด้วยกันหมดเลยนะคะ 2,190,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า เราจะมาแนะนำกันใหม่นะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ